วันนี้ผมซื้อพระมาชุดหนึ่ง เพื่อนๆผมแบ่งปันพระถาดนี้หมดก็มีความสุขแล้ว นี่คือพระบ้านๆเลยครับเพื่อนๆ เนี่ย แล้วรู้ไหมครับว่าบ้านเนี้ย เขามีพระอะไร เขามี สมเด็จ อินโดจีน เฮ้ย และมีเดี๋ยวมีอะไรนะมีเก้าห้า วัดระฆัง หลังตาแผ่นดิน เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเนี่ย คือต้องบอกว่าไม่ใช่เจ้าคุณสุพจน์อะถ้าเอาจริงๆอะนะ คนที่เรียกเจ้าคุณสุพจน์ก็คือ ไม่รู้ที่มาของพระนี้ จริงๆอะก่อนหน้านี้เขาก็เรียกสมเด็จอินโดจีนนะ โบราณโบราณเขาก็เรียกสมเด็จอินโดจีนแต่คนขายพระทีหลังอะมาเรียกเจ้าคุณสุพจน์เพราะส่วนมากรับกับมือเจ้าคุณสุพจน์ พระเนี่ยดั้งเดิมทำปีแปดห้า นะปลุกเสกที่วัดสุทัศน์แล้วก็แจกที่วัดสุทัศน์แจกให้ใครแจกให้ ชาวบ้าน เอาไปคุ้มครองตัวตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองไง นะเอาผงสมเด็จโตเนี่ย ที่สมเด็จโตเนี่ยเสกไว้ให้ในวัดระฆังเนี่ยมาทำ แล้วทำไมต้องเอาไปแจกที่วัดสุทัศน์เอาไปเข้าพิธีเสกชินราชอินโดจีนไง เพราะพ่อจาดพ่อจงพ่อคงพ่ออีมาหมดไง เห็นไหมฮะเอาไปเข้าพิธีที่มีพิธีปลุกเสกใหญ่ นะนี่ปีหนึ่งสองขึ้นมาเพราะเงินเป็นอาจารย์สอนวิชาคาถาอาคมรวมถึงฝึกกสิณนะครับ ฉะนั้นแล้วนี่คือ สมเด็จ อินโดจีนที่ใช้เนื้อสมเด็จโตทำ นะอย่ามาพูดถึงว่ามีมวลสารสมเด็จโตมานี่คือเนื้อสมเด็จโตผงที่สมเด็จโตเสกไว้ให้แล้วดูดิ เนี่ยคนสมัยก่อนใช้อะไร แขวนใช้ดีไม่ดีจะขูดทำน้ำมนต์เอาด้วย ขูดทำน้ำมนต์ขูดรักษาโรค นี่ฮะ เห็นปะเมื่อก่อนเก็บอะไร แล้วมีอันนี้ เอาว่านี่ไม่ใช่อินโดจีนแต่เด็ด ดูเนื้อสูตรวัดระฆังเนี่ย สูตรสมเด็จเลย เนี่ยเนื้อ สูตรวัดระฆังครับ หากนับถึงปัจจุบันหลวงพ่ออวยพรปลุกเสกพระมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบสามปีท่านยังอยู่ครับผมไปโอ้ท่านเมตตามาก นี่อ่ะอันนี้คือชุดสมเด็จอินโดจีน นะครับ ผมบอกเลยว่าว่าเป็นพระที่ผมบอกว่าผมจะไม่ขายแล้ว ถ้าแบ่งก็คือแพงแล้วอ่ะอันนี้ ข้างหลังเขียนว่าผาสุก ผาสุกนี่น่าจะเจ้าคุณนอไหมครับ อ่าผาสุกนี่น่าจะเจ้าคุณนอไหมถ้าผมแบ่งสมเด็จองค์นี้ให้ใครอ่ะผมต้องแบ่งให้คนที่ซื้อสมเด็จผมไปเยอะๆ แม่เนื้ออร่อยเหาะ จริงๆ เห็นไหมสมัยก่อนเขาใช้อะไรกันยี่ห้าศตวรรษ พระที่เขาไม่ได้ซื้อขายกันเนาะพิมพ์หางหงด้วยแบงค์เอ้ย นี่เห็นไหม พระที่เขาไม่ได้ซื้อขายกันตอนนั้นนะคือเขาอะไรดีก็ต้องเอาแขวนคุ้มครองตัวยี่ห้าเนื้อดำอือหือ ขอคอมเมนต์หน่อย ยี่ห้าเนื้อดำยี่ห้าเนื้อ นี่ ต้องเรียกว่าเนื้อผงพุทธคุณ ดู พระกุ นาคปก อายุหลายร้อยปีสุดยอดครับก็คือบ้านคนเก็บเขาก็เก็บอยู่แล้ว อันนี้นะ น่าจะเป็นรูปหล่อพ่อเทียมวัดกษัตรา ใช่ไหมใช่รูปหล่อพ่อเทียมวัดกษัตราอโยธยาไหม ถ้าความรู้ผมยังไม่ผิดเพี้ยนน่าจะต้องใช่ พ่อเดิมเห็นปะ พ่อเดิมเนี่ยพ่อเดิมเก้าสามทันตัวพ่อเดิม สมัยนี้มองพลาสติกเป็นของราคาถูกแต่สมัยก่อนพลาสติกมีเกิดขึ้นในโลกโอ้โห สุดแพงนะจ๊ะ สมเด็จแบ่งไหมอ่ะก็วันนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะแบ่งปันพระสมเด็จพระแม่พระจนหมดถาดเนี้ย พ่อจอย โนนไทยโคราชนะฮะ พ่อจอยเนื้อเงินอ้าวใครเป็นลูกศิษย์ ก็มาเก็บไป ชุดนี้ วัดปราสาทบุญญาวาส ล้วนๆ เห็นไหมวัดปราสาทบุญญาวาสล้วนๆ คนที่ทำบุญน่ะวัดไหนดังเขาก็ดันด้นไป เฮ้ยหยดน้ำปูดุลวัดบูรพาราม โอ้อันนี้แพง อันนี้แพงพระปูดุลอันนี้แพง แพงเลย นะครับ ส่วนอันนี้พ่อแพรเหรอ อ่าพ่อแพรเนื้อเงินไม่ใช่พ่อแพร พ่อจรัญ เห็นสิงห์บุรีนึกว่าพ่อแพรหลวงพ่อจรัญครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้นี่หลวงพ่อจรัญรุ่นนี้เขาก็น่าจะเล่นกันนะรุ่นแรกๆหลวงพ่อจรัญแบบนี้ฮะ ปีหนึ่งอะไรนะหนึ่งแปด อืมอ่ะรุ่นแรกๆหลวงพ่อจรัญเขา อ่ะพร้อมยังปู่ศรี ทำเขาบุญนาคมหาลาภหนึ่งเก้าวังเนี้ยอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆสมเด็จอินโดจีน จัดที่สวยด้วยนะ จัดให้พิมพ์นี้กันไปเลย โอ้ยุคเนื้อจัดทุกองค์ครับ พิมพ์เดียวกันไม่ต้องทะเลาะกันใครอยากจะไปเทียบดูเนื้อ นี่ องค์ละ อือหือไม่อยากจะให้ถูกเลยเพราะจริงๆกล้าพูดเต็มปากว่าดีอยู่หนึ่งห้า เพราะเนี่ยพระเกจิที่เสกชุดเดียวกับชินราชอินโดจีนน่ะ ชุดที่ถือว่าดีที่สุดในประเทศไทยอ่ะ พระจาดพระจงพระคงพระอีพระดิ่งพระดีพระจันทร์พระเจริญพระเปลี่ยนวัดใต้พระลุ่มท่ากระบือพระเงินวัดดันเยหอม ไม่ต้องพูดกันครับเพราะพิงบางประกอบ พอคุดทาล่อ โอ้เยอะพระเกจิที่เสกต้องเหนือจรดใต้อะต้องสุดจริงอ่ะ อ่ะอันนี้เอาองค์ละหกพัน หกพันบาทพ่อจอยเนื้อเงินเอาสามพันครับ สี่เหรียญสองพันอ่ะใช่ครับพ่อจอยเนื้อเงินเอาสามพันนะครับอันนี้เนื้อเงินนะ นะนี่เอาองค์ละหกพัน ผมมีให้ สวยสมบูรณ์ห้าองค์ ห้าองค์คือต้องบอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะต้องเป็นพระหลักแสนไปแล้ว ชิง ผมหาประวัติให้แล้วประวัตินี้เป็นประวัติที่ Amazing ด้วย นะครับพี่ศักดิ์นรงค์พี่มานะพี่ทำอะไรทองพี่เก่งสิทธิ์ปู่กวน เหลือองค์เดียว อีกองค์แปดพันเพราะจริงๆนะพระเนี่ย ผมพูดเสมอ ว่านี่คือ ผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้ให้เทียบได้ไม่ต่างจากวัดระฆัง เหมือนสมเด็จวัดระฆังอ่ะแล้วเข้าพิธีปลุกเสกโดยเกจิทั่วไทยอีกหนึ่งครั้งอ่ะ คนทำไมสัญญาดีเลยเยอะวันนี้พี่ฮีรันเศษ พี่ดาวรุ่ง น่าจะถึงแค่พี่ได้แค่พี่ดาวรุ่งนะ พี่ก้องเกียรติกับพี่พานุพงศ์ต้องรอพี่สิทธิโชคต้องรอ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมีฐานคู่ อ่ะเนี่ยผมให้พี่ ใครคนนะพี่ดาวรุ่งใช่ไหมจบครับที่เหลือเดี๋ยวไปเอาพิมพ์นี้กัน เขาเรียกพิมพ์เสียนโต ไม่ซ้ำพิมพ์เลย อยากจะเก็บมั่งเอาเรื่องของเรื่องอะ ปั๊มยันไม่ปั๊มยันผมไม่แยก นะครับ อ่ะส่วนพี่ก้องเกียรติกับพี่พานุพงศ์เอาสองพิมพ์นี้ได้ไหม ถ้าได้กดโอเคมา ถ้าได้นะกดโอเคมาไม่ได้ไม่เป็นไร นี่น่าจะเป็นคุณแม่บุญเรือนนะพิมพ์เนี่ย วัดสารนาถ นะมีหกองค์เหรอลูก หกองค์ใช่ เนี่ย ใช่คุณแม่ไหม โอเคอ่ะพี่ก้องเกียรติกดโอเคมาแล้ว อันเนี้ยเจ้าคุณนอผาสุกปะ พี่สุพนัท ถ้าพี่อริยะอยู่นี่มันเลยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยเขียนว่าผาสุกนะ ต้องคนอ่านขอมออกนะเนี่ยเขียนว่าผาสุก ซึ่งสมเด็จผาสุกนี่เจ้าคุณนออยู่แล้ว วัดปราสาทบุญญาวาส วัดปราสาทบุญญาวาสใครอยากได้วัดปราสาททั้งหมดเลย เนี่ยเก็บวัดปราสาทชุดนี้พอแล้ว ทั้งหมดเลยวัดปราสาทบุญญาวาสนี่เนื้อชมพูด้วยพิมพ์จันลอย วัดปราสาทบุญญาวาสชุดนี้ดูราคา จะให้ถูกไปไหมเนี่ยเอ้าไม่เป็นไรหรอก แฟนเพจเราคนกันเองเนาะ เอาเท่านี้ วัดปราสาทบุญญาวาสเอาเท่านี้ โหนี่ต้องบอกว่าสาสี่องค์ก็เกินแล้วองค์ละสองพันห้าเนี่ยเอาให้หมดเลยเนี่ยวัดปราสาทแท้ๆพี่วิสิตปิดวัดปราสาทหมดทั้งชุดจบ เยอะมากครับองค์ไม่ถึงพันนี่มั้งเนี่ยให้ไม่เป็นไร พี่กรันไม่ทัน นี่ดู หลังตาแผ่นดิน เขาใช้กันเมื่อก่อนเขาแขวนใช้กันจริงๆจังๆนี่วัดปราสาท อันนี้เก้าห้าเก้าห้านี่จะปูเทียนวัดโบสถ์เนี่ย หา พ่อเดิมอืมเก็บตอนนี้ เนี่ย เนื้อพลาสติกจะเป็นเนื้อพลาสติกยุคโบราณเห็นไหมฮะ มีนางกวักอยู่อันหนึ่งอ่ะพ่อเดิมเอาพิมพ์เหมือนกันไป พ่อเดิมเอาอันละสองพันแปด สองพันแหมจะแบ่งยังไงสองพันแปดเอาแบ่งแล้วด้วยนะ อ่ะไม่เป็นไรเอาสองพันแปด ได้ถูกแบ่งให้ถูก สองพันแปดร้อยบาท ครับเนี่ยพอเดิมเนี่ยเนี่ยทันพอเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับประวัติการสร้างเขาก็ชัดเจนนะ แล้วพลาสติกยุคแรกเข้าเมืองไทยลูกศิษย์พ่อเดิมทำให้พ่อเดิมเลยเพราะว่าเดิมดัง นะคนที่จะทำพระ ด้วยเนื้อพลาสติกในตอนนั้นได้ ไม่ง่ายครับ นะ โอเคอ่ะสามองค์พอแล้วใส่ไข่ปลาอย่าปิดเยอะไปรอซื้อตอนองค์ละสองสามหมื่นได้ อ่ะ นะครับเรียบร้อย ยี่ห้าศตวรรษ หางหง นี่สองพันห้า ยี่ห้าพระพุทธศตวรรษหางหงสองพันห้า นี่บล็อกหางหงบล็อกหายากอ่ะผมวางไว้ก่อน คราวนี้ นะครับอ๋อพี่ดาวรุ่งปิด สองพันห้าร้อย บาทบล็อกหางหงนะหางหงก็จะอยู่ตรงนี้ บล็อกหายากหมายความว่าเก็บ องค์ละพันบล็อกอื่นร้อยองค์สู้บล็อกแบบนี้เอาเดียวไม่ได้อันนี้คือก็คือเขาหายากจริง ก็ว่าไปปู่ศรี ทำเขาบุญนาคเอาเอาสามพันเอา อยากได้คุณย่าบุญเรือนปิดพลาสติกทั้งหมด พลาสติกทั้งหมดก็คงจะเหลือให้ พี่รันเศษได้อยู่อีกแค่ สามองค์แต่สามองค์นี้สามพิมพ์นางกวักพระพุทธแล้วก็พระพุทธสามองค์เอาพี่รันเศษ เจ็ดพันแล้วกัน สามองค์เอาเจ็ดพัน ถ้าพี่ละเศษเอากดโอเคสามพิมพ์เจ็ดพันอันนี้สวยน้อยหน่อย นะครับเอาก็กดโอเคไม่เอาไม่เป็นไรครับแต่พระพ่อเดิมที่คุณแขวนได้สบายใจคือเมื่อกี้นี่แหละครับ ครับอันนี้ปูนาค เนี่ยดูเนื้อปูนาคดิเวลาเขาฝนไปใช้ข้างในสูตรสมเด็จเป็นไง มวลสารเพียบอ่ะ เนี่ยปกโพปูนาค เอาปกโพปูนาคเอาสองพัน ปู่ศรีเหรียญมหาลาภนะ นี่ ปู่ศรีเนี่ย นะครับ เอาสามพัน ปู่ศรีกับปู่สุขเนี่ย ศักดิ์ศรีเท่ากัน สองพันพี่พิสิทธิ์ปิด พี่อัครพลไม่ทัน นะเมื่อกี้มีคนปิดโอเคอยู่คนหนึ่งที่เขาเอาสมเด็จอันนี้โอเค นะครับ ส่วนยี่สิบห้า ศตวรรษ นะฮะ นี่ บางคนก็เลือกเนื้อแร่แต่จริงๆอ่ะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณ พี่นันเศษปิดสามพันปู่ศรีใช่ไหม เหรียญนี้ผูกพัทธสีมาวัดถ้ำเขาบุญนาคก็คืองานฝังลูกนิมิตอ่ะ สำคัญไหมล่ะครับปู่ศรีสามพัน เนี่ยเนื้อดำ อันนี้เอาสามพันห้าอันนี้ เอาแปดพัน เนื้อดำแปดพัน นะครับเนี่ยส่วนเนื้อว่านเนี่ย นะครับหรือบางคนเรียกเนื้อแร่ก็แล้วแต่แต่มันข้างในเป็นว่านนะ เนี่ย แล้วเวลาว่านเวลาเผาเนี่ยอันนี้เป็นผงตะไบของ นะพระกิ่งสำคัญสำคัญที่กดรวมในว่านแล้วเขาปะทุขึ้นมา สามพันห้ากับแปดพัน สามพันห้าพี่เหมานะครับ นี่เนื้อดำก็เขาเรียกว่าต้องเรียกว่าจักรพรรดิแห่งยี่ห้าศตวรรษนะเนื้อดำ คือมีน้อยสุด อ่าใครแบบชอบแบบ เก็บแบบคนอื่นมีตังค์เหมือนเรามีภาพเหมือนเราไม่ได้ตอบโจทย์ โหตาแผ่นดินเนี่ยเวลาใช้นะ จัดจัดแล้วดูความจัดเนี่ย โอ้โห หรือว่าจัดจนอะไรไหม จัดจนผมกับพี่หนึ่งมานั่งถามกันว่า ประธานประธานว่ามีก่อน เก้าห้าไหม ผมบอกไม่หรอกเขาใช้ก็เลยจัดอ้าวตาแผ่นดินองค์นี้บินมุมเอาพันเดียว ได้เห็นมวลสารเนื้อในด้วย พันเดียวเหรียญอาอันนี้สมเด็จตาแผ่นดินใช้ครับอันนี้คือพระสมเด็จที่ทำให้วงการพระสมเด็จโด่งดังในเมืองไทย พันเดียวพี่อัครพล นะครับ องค์นี้ขอเก็บไว้ให้คนดูเพราะคลาสสิกอันนี้สวยน้อยหน่อยเอาพันเจ็ด อันนี้พันเจ็ด ที่เหลือ สวยหมดเลย นะ ที่เหลือสองพันสามอันนี้พันเจ็ด ตามความสวย ได้มาก็แบ่งให้ได้อันนี้ขอเก็บแล้วกันเลี่ยมโบราณเดิมๆให้รู้ว่านี่คือพระที่เขาใช้กันอันนี้ขอเก็บใส่ถาดตาแผ่นดินไว้เป็นธรรมดาครับเป็นพระที่ผมไม่ค่อยขายหมดอยู่แล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน